สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ ก็วันนี้จะรีวิวนะ INNER FRAME นะครับของ Perfect Grade Unleashed นะฮะ Nu Gundam นะครับ ตัวนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาต่อคิดว่าทั้งหมด process ทั้งวันทั้งหมดของการทำ process หุ่นตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราว1อาทิตย์นะฮะ ต่อดิบนะครับ ตัดเส้นติด decal ติดสติกเกอร์อะไรกันก็ว่ากันไปนะอ่ะโอเค ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเรามีตัว LED unit เรียบร้อยนะครับ คลิปเปิดกล่องของ LED unit ก็เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในการประกอบตัวหุ่นเนี่ยผมจะประกอบแบบหลวมๆไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะต้องถอดมาติดเกราะอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ตัวนี้ติดสติกเกอร์ตามนี้นะครับ 3D สติกเกอร์นะครับที่มันหายไป จะสังเกตว่าจุดที่มันเป็นจุดเนี่ยจริงๆไม่ต้องติดก็ได้นะเพราะเรามองผ่านๆแล้วอะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะอ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของการเปิด LED ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูในแต่ละส่วนนะว่าจุดขยับเป็นยังไง ถ้าเปิด hatch เป็นยังไง แล้วก็มาดูกันแบบใกล้ๆเลยถึงรายละเอียด Perfect Grade Unleashed Nu Gundam มาสำหรับปุ่มปิดเปิดนะ มันจะอยู่ที่ใต้ฐานนี้นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ไป on ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในการเปิดแบบเปลี่ยนโหมดนะฮะ ซึ่งมาดูตรงนี้ เดี๋ยวจะกดสวิตช์จากข้างล่างก่อนนะ นี่ปึ๊บมันก็จะติด 2 จุดก่อนนะครับ ก็คือที่ดวงตานะครับ แล้วก็ที่หน้าอก ซึ่งดวงตาแสงมันจะขึ้นไปที่ตรงหัวนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็กดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันก็จะเปิดที่ cockpit แล้วก็ตัวของหน้าอก แสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันจะเป็น 2 ระบบก็คือ manual กับ auto เนาะ แต่ผมหาวิธีกด auto ไม่เจอนะ มันบอกว่าให้กดตรงนี้มันถึงจะเป็น auto เลยก็ว่าไป แต่ยังไม่ได้อ่านคู่มือโดยละเอียดนะ เอาคร่าวๆก็คือเปิดไฟติดครบทุกจุดไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าแม่งโคตรแพง LED เนี่ย 6,000 นะ เบอร์ราคา 4 ถึง 6,000 อ่ะ มันก็คือ 4,000 กว่า 4,700 4,800 บางคนก็ได้ 5,700 ก็ตีกลมๆไปประมาณว่า 4,000 ถึง 6,000 นะครับ ก็เป็นอันเข้าใจกันได้นะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการ test สวิตช์ไฟนะ ถ้าปิดอีกครั้งหนึ่งมันจะปิดที่ด้านล่างก่อน กดอีกครั้งหนึ่งมันจะปิดที่ด้านบนอ่ะแล้วเราก็ปิดสวิตช์ซึ่งตรงตลับฐานเนี่ยใช้ AA 4 ก้อนบอกเลยว่าโคตรเปลืองนะ โคตรเปลืองอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละส่วนนะครับ เพราะว่าจะได้ถอดข้างหลังออกมันจะได้ไม่เกะกะเราไป เรามาดูในส่วนของ inner frame นะฮะ ตัวของขาก่อนแล้วกันนะครับ แกะออกมาก่อน มันเป็นตรงกระโปรงแล้วก็ขา ซึ่ง ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงหลวมนะครับ ด้วยดีไซน์ของมันตรงเนี้ย ยังไงมันก็ต้องหลวมนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีตัวล็อกอยู่ นะครับ ทำให้ มันกางขามาข้างหน้าไม่ได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยววิธีปลดล็อกอะไรก็ค่อยว่ากันไปตอนรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ เรามาดูกันที่ขาก่อนนะครับ นี่ ก็จะประกอบไปด้วยแผงนะครับ ที่เป็นโครงในนะครับ เป็น etching sticker นะครับ แล้วก็เป็น เส้นของสายไฟนะ มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะมองไม่เห็นเพราะถูกปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นของสีทองนะครับ ตัวนี้จะเน้นเป็นสีทองนะครับ แล้วก็เงินบางจุด แล้วก็การติด 3D sticker เนี่ย
โอเค พอดีที่ บันทึกคลิปไว้เสียงกันหายมา เดี๋ยวมาพากทับกันไปเลยนะฮะ ที่เห็นตรงนี้เมื่อกี้ก็คือเป็นการติดสติกเกอร์นะครับ ตัวของสติกเกอร์สีเขียวตรงชิ้นสีทองไปนะครับ เราตรงนี้จะมาให้ดูนะครับ ในส่วนของการติดสติกเกอร์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์สีเงินนะครับ นี่ตามจุดที่นิ้วชี้ลงไปเนี่ยเป็นสติกเกอร์สีเงินนะครับอ่ะ ย้ำอีกทีนึงว่าเสียงหายนะครับ ไม่รู้ว่ามีเสียงแทรกเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะพวกนี้ก็ชี้ให้ดูในส่วนของ สติกเกอร์นะครับ ในจุดต่างๆนั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วก็ มาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของไอพ่นเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วน part ชิ้นใสสีส้มนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินนะครับ ตัวของเท้าด้านล่างนะครับ ชิ้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ขยับได้นะครับ อันนี้ก็จะพยายามใช้นิ้วแงะนี่ ออกมาเรียบร้อยแล้ว แย่จริง อุตส่าห์ทำคลิปเสียงพากย์หายเฉยนะฮะ ต้องมาพากย์ใหม่นะอ่ะชิ้นสีตรงนี้สีเหลืองขยับได้นะครับ ปลายเท้าขยับได้นะครับ แล้วก็ชิ้นของเท้าทั้งหมดเมื่อเราขยับเนี่ย มันจะขยับไปทั้งหมดทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ก็จะสังเกตเห็นที่ด้านล่างนะครับ ตัวไอพ่นก็จะขยับด้วยนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นในที่ ตัวของด้านหน้าแข้งนะครับ ซึ่งขยับออกมาได้แล้วก็กางได้นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวโช้คนะครับ เมื่อเราขยับเนี่ย ตัวโช้คนะครับก็จะขยับด้วยนะครับ ซึ่ง เขาพยายามใส่ลูกเล่นนะกิมมิคทั่วตัวนะครับของตัวหุ่นนี้เลย ต่อมาที่น่องนะครับ ก็ชิ้นสีทองตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะครับ สามารถเปิด hatch ได้นะครับ ขยับได้ตามนี้เลย ก็จะทำให้ดูนะทั้งสองข้างนะ นี่ แล้วก็ตรงไหนต่อชิ้นสีทองตรงไอพ่นนะครับ แน่นอน part ชิ้นไอพ่นนี้เป็นชิ้นเหล็กนะครับ ถ้าใครอยู่ในห้องแอร์เนี่ย ชิ้นเหล็กนี้ก็เย็นฉ่ำๆเลยนะ ต่อมาเรามาดูโช้คที่ด้านหน้านะครับ ดูนะฮะนี่ เมื่อเราขยับนะครับ โช้คก็จะเปิดเผยให้เราเห็นแล้วมันก็ขยับออกมาตามนี้เลย แล้วก็ขยับ แล้วก็จะมีโช้คตามมานะชิ้นสีทองตรงกลางนะครับ เห็นไหมนี่ ก็จะเป็นโช้คอยู่ด้านใน ต่อไปให้ดูจุดตรงเข่านะฮะ แล้วก็ตัวของท่อไอพ่นมันจะขยับตามกันนะครับ ซึ่งด้านในก็จะมี part ชิ้นส่วนสีเงินนะครับ ดูกันอีกทีนี่ขยับ ลูกเล่นก็สมกับมันเป็น Perfect Unleashed แล้วกันนะฮะ ถือว่าให้ลูกเล่นมาได้ให้เราได้สนุกสนุก แล้วก็มี Open Hatch เกือบทุกส่วนนะครับ แล้วก็ปลายเท้า ข้อเท้าขยับได้ตามนี้นะฮะ ด้านบนก็หมุนได้ตามนี้ ทีนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับ เส้นตรงท่อพลังงานตรงนี้ทำมันโคตรดีนะ สวยเลยโดยรวมคร่าวๆนะครับสำหรับตัวชิ้น INNER FRAME ของขาทั้งหมดนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ดูกันไปตัวนี้จะไม่ได้ขัดอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเกรดมันเล็กแล้วก็มี undergate ด้วยสำหรับตัวชิ้นของกระโปรงนะครับ ตรงนี้ดึงลงมาได้นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้สีแดงๆคือสติกเกอร์นะครับ ตรงเป้าด้านหน้านะครับ ก็จะเปิด hatch ได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็คือจะอาศัยความจำว่ามันเปิดตรงไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าต่อก็ลืมต้องดูคู่มือนะเอาจริงๆว่ามันขยับตรงไหนได้บ้างเพราะจุดขยับมันเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ที่กระโปรงด้านหลังโคตรสวยนะฮะนี่แน่นอนว่าตรงของกระโปรงด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถติด part อาวุธไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยมันหมุนได้ แล้วก็ตัวของสติกเกอร์นะก็จะมีติดซ่อนไว้อยู่นะฮะอาจจะสีเงินมันเลื่อนออกมานะก็เลื่อนกลับไป แล้วก็ตรงชิ้นของเอวเนี่ยมันก็ขยับได้นะ มันโยกได้นะ ในส่วนของแกนขาเนี่ยมันจะติดล็อกอยู่ ก็จะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมากมาย แล้วก็ในส่วนของการขยับไปด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ตอนแรกนะที่ดูในคลิปเนี่ย ก็คือ ขยับไม่ได้นะ ขยับไม่ถูก ก็กลับไปดูคู่มืออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะขยับยังไงนะครับอ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยคือไปดูคู่มือมาแล้ว ก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาแค่นั้นเอง แต่เมื่อกี้ไม่รู้มันติดอะไรนะฮะ ก็โยกไปอย่างนี้ได้ นะ มันเป็นลูกเล่นนะ แต่ว่าก็คง ไม่ได้ขยับอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตัวนี้ ยังไงมันก็ติดอยู่กับ Action Base ต่อมาเราดูที่ upper body นะฮะ inner frame นะครับ ในส่วนของด้านบนที่เป็นชิ้นหัว ชิ้นอก ชิ้นไหล่ ชิ้นแขนนะครับ อ่ะเราจะถอดออกมาก่อน เพราะว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวจะต้องติดเกราะอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่รวมๆไว้ให้เห็น ในส่วนขยับของคอนะฮะ มันก็จะขยับคอด้านบน แล้วก็ตรงปกคอเสื้อมันก็จะตามมาได้ขนาดนี้นะครับ ในส่วนของ cockpit ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เอานิ้วแงะได้สบายๆนะครับอามูโรเลก็นั่งอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของช่วงเอวนะครับ ก็จะขยับได้นะครับ ก็แน่นหน่อยนี่ ก็จะเห็นเส้นสายไฟ 3 เส้นนะครับ แล้วก็ etching sticker นะครับ ก็คือสติกเกอร์เหล็กที่แปะไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ นะ แล้วก็ ตัวของหน้าอกที่เป็นด้านบนตรงนี้นะครับ ชิ้นของสติกเกอร์ 3D นะครับ นี่ชี้ให้ดู ตัวเขานะครับ เปิดได้นะครับ ตรงแก้มก็เดี๋ยวน่าจะมีลูกเล่นในการเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ รอใส่เกราะก่อนนะครับ เพราะด้านหลังก็จะมีตัวเกี่ยวให้อยู่ ซึ่งเอานิ้วแงะไม่ได้ต้องใช้อย่างอื่นแงะ อ่ะมาดูด้านหลังแล้วก็การขยับนะครับ ไปมาซ้ายขวานะ ตามนี้เลย จะขยับได้ตามนี้นะ เอาให้มัน สวยจัดอยู่กับที่ก่อน แล้วก็มีโช้คที่เป็นสีทองนะครับ ที่อยู่ด้านในซึ่งถูกปิดด้วยเกราะไปแล้วทำให้มองไม่เห็นเท่าไหร่ ตรงด้านล่างนะครับ ขยับได้นะครับ แล้วก็ชิ้นของหน้าอกชิ้นสีแดงตรงนี้ เปิดได้นะ นี่ เปิดได้ เก็บพับไปให้มันเรียบร้อย ตัวของแขนนะครับ ก็จะสามารถ ขยับได้นะครับ ที่ปีกไหล่ด้านบนนะครับ ก็จะขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเอี้ยวหน้ามาดึงได้ข้างหน้าขนาดนี้เลย เป็นการออกแบบที่ไม่เหมือนตัวอื่น ไม่เหมือนปู่ด้วยนะครับ พวกข้อต่อจุดขยับเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็ในส่วนของหัวเนี่ยถอดมาได้เพราะสายไฟมันไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้ ก็ทำให้สามารถหมุนได้โดยรอบนะครับ ส่วนในชิ้นที่มันหลุดออกมานั้นมันเป็นเศษขี้พลาสติก <laughs> ไม่ได้ส่วนของตัวหัวเลย อ่ะต่อมาก็มาดูจุดขยับของแขน ของหัวไหล่นะครับ เปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปิดตรงชิ้นบ่าด้านหน้าด้านหลังก็เปิดได้นะครับ แต่ผมหาจุดอยู่ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเปิดได้รอบตัวเลยนะ แล้วก็เพิ่งจะต่อก็จริง แต่ก็ลืมอ่ะ เพราะมันจุดขยับมันเยอะมากจริงๆนะฮะ อ่ะ นี่เปิดได้นะ ตามนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มันสามารถดึงออกมาได้นะ แล้วก็ขยับด้านบนด้านล่างได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะดึงได้เยอะกว่านี้นะตอนต่อ แต่ดึงได้ประมาณนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ก็รายละเอียดโดยรวมนะครับ คร่าวๆตามนี้เลย ในส่วนจุดขยับของแขนนะครับ โดยที่ตัวแขนด้านหลังเนี่ย option จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นการติด part อาวุธนะครับ แล้วก็โล่ ตัวแขนนะครับสามารถหมุนได้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างในการพับข้อแขนนะครับ ก็ให้มันอยู่ที่จุดของตัวมันนะครับ ขยับมันก็จะสุดพับชิดติดดีไซน์ตามนี้ ซึ่งจะมีโช้คที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นข้อเหวี่ยง ให้มันหมุนได้ไปอีกทางหนึ่ง ส่วนจอยของข้อมือนะครับเป็นจอยกลมๆเลยนะ ขยับไม่ได้เท่าไหร่นะ แล้วก็อ่ะตรงนี้ก็เป็นชิ้นที่มันไว้เก็บ part อาวุธ อีกข้างหนึ่งนะครับเหมือนกันในการจะขยับข้อแขนนะครับ เราก็ต้องหมุนให้มันถูกทาง ซึ่งตรงนี้มันจะมีสายไฟนะครับ ในแต่ละฝั่งนะครับ สีเงินสีน้ำเงินกับสีแดงจะแยกจากกันขยับข้อแขนก็ตามนี้ ขยับได้สุดเลย โดยที่อย่างที่เห็นว่าตรงนี้มันยังไม่ได้ติดเกราะนะ ถ้าติดเกราะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขยับได้มากกว่านี้หรือเปล่านะโดยรวมนะครับสำหรับตัวหุ่น แล้วก็จะมีในส่วนของ part อาวุธที่ผมต่อแล้วก็คือบาซูก้านะครับ ซึ่งบาซูก้าการออกแบบจะไม่เหมือนของตัว Metal Structure เลยนะครับ ซึ่งผมชอบ Metal Structure ที่มันพับครึ่งได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังมีลูกเล่นในการกางกระบอกปืนออกมาที่ด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็มีความยาวถึงข้อศอกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จุดต่างๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นสติกเกอร์สีเงินตรงนี้นะครับ สติกเกอร์สีเขียว สติกเกอร์สีเงิน สติกเกอร์สีเขียวสีเงินตรงนี้สวยๆ แล้วก็ตัวลูกกระสุนนะครับที่แปะตรงนี้คือแปะตามคู่มือมันจะเฉียงตามนี้เลยนะ อ่ะดูรายละเอียดดีไซน์รอบๆพับเก็บไปต่อไปมันจะเป็นในส่วนของ part ชิ้นโล่นะครับ ซึ่งตัวโล่ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับกางออกมาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กางตรงนี้อ่ะก็จะมีรูออกมาให้เห็นด้านหลังนะครับ ก็ทำสวยเลยนะครับ มีการแยกชิ้นสีทองออกมาให้ด้วยนะครับ ตามนี้ลูกเล่นประมาณนี้แหละ แต่คิดว่าอยากจะให้มันมีมากกว่านี้ แต่มันเท่านี้ก็โอเค มันอยากได้ความเป็น perfect grade มากกว่านี้อีกหน่อย อ่ะต่อไปเป็นไรเฟิลนะครับไรเฟิลนี่ลูกเล่นมีแค่ขยับด้านบนนะฮะแล้วก็ดึงตัวกระบอกออกไปข้างหน้าเท่านี้เลยลูกเล่นจบแล้ว สำหรับ ไรเฟิลนะฮะก็ตรงนี้อีกทีนึงนะฮะย้ำอีกทีว่า เสียงหายเลยต้องมาพากย์ใหม่นะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่ะตามนี้เลย ก็โดยรวมนะครับตัวนี้เดี๋ยวเหลือแค่ในการ ต่อเกราะด้านนอกก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ Perfect Grade Unleashed New Gundam นะครับใช้เวลาต่อก็โดยรวมน่าจะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แต่จริงๆน่าจะเป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ในการต่อผมต่อแค่กลางวันนะกลางคืนผมก็นอนผมนอนตอนไหนผมนอนตอน 6 โมงเย็น <laughs> อ่ะโอเคครับด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรนะฮะไปละบ๊ายบาย